กองกำลังบูรพาโดยหน่วยเฉพาะกิจอรัญประเทศ ฉก.อรัญประเทศ และกองร้อยทหารพรานที่ 1202 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 12 ได้รับรายงานจากชุดลาดตระเวนของหน่วยว่าขณะออกลาดตระเวนตรวจความเรียบร้อยในพื้นที่รับผิดชอบ ได้มีการตรวจพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายทุ่นระเบิดสังหารบุคคลฝังอยู่ใต้พื้นดินจำนวน1ทุ่น หลังได้รับรายงานว่าหน่วยจึงได้ดำเนินการเข้าตรวจสอบพื้นที่ทันที โดยจัดกำลังพลเข้าทำการตั้งแนวเขตอันตรายและกั้นพื้นที่ด้วยเชือกสีขาวแดงพร้อมติดป้ายเตือนให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการเข้าใกล้บริเวณจุดที่พบเพื่อป้องกันอันตรายและรอสนับสนุนจากหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิด จากนั้นจึงได้ร่วมเข้าพื้นที่เพื่อดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดดังกล่าวอย่างเป็นทางการ หลังจากการตรวจสอบโดยละเอียดพบว่าเป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด MN79 จำนวน1ทุ่นอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งาน เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้จึงได้ดำเนินการตามขั้นตอนความปลอดภัยอย่างเคร่งครัด โดยไม่มีเหตุความผิดพลาดเกิดขึ้น หน่วยเก็บกู้ได้ทำการเก็บกู้ตรวจค้นพื้นที่โดยรอบรัศมีใกล้เคียงเพื่อค้นหาทุ่นระเบิดเพิ่มเติม แต่ไม่พบวัตถุระเบิดอื่นๆแต่อย่างใด ผลปฏิบัติการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ฝากเตือนประชาชนในพื้นที่ชายแดนให้เพิ่มความระมัดระวังหากพบวัตถุต้องสงสัยคล้ายทุ่นระเบิด หรือวัตถุระเบิดให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ ห้ามเข้าไปแตะต้องหรือขยับเคลื่อนย้ายด้วยตนเองอย่างเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน